อัปเดตยอดสตรีมของลิซ่าใน Spotify ไทย Money กลับเข้าท็อป ห้าสิบ ลลิซ่ายังหลุดท็อป หนึ่งร้อย อัลบั้มลลิซ่ายอดสตรีม เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้า เอ็ม อีก ห้าจุดหนึ่ง เอ็ม ก็จะถึง แปดร้อย ล้านสตรีม BLACKPINK ถูกรับเลือกให้เป็นหนึ่งในบุคคลที่หล่อหลอมอุตสาหกรรมแฟชั่นระดับโลก คัดเลือกโดยบรรณาธิการของ The Business of Fashion โดยอ้างอิงจากการเสนอชื่อและข่าวกรองจากทั่วโลกซึ่งใช้ keyword สมาชิกทั้ง สี่ คนจากเคป๊อปวง BLACKPINK ถือว่าให้เกียรติตำแหน่ง จี บี เอ ของแต่ละคนมากค่ะก็วงแม่ค้าวงนางแบบวงเซเลบระดับโลกอะค่ะเหมาะสมกับตำแหน่งและคำอวยทุกประการเบอร์หนึ่งเลิศเลอ perfect ใครจะต้านพวกชีเหรอคะ BLACKPINK ถือเป็นวงดนตรีกับแฟชั่นที่เติบโตไปพร้อมๆกันจนตอนนี้แฟชั่นนำหน้าเพลงไปไกลมากๆแล้วไม่ใช่ BLACKPINK ก็ไม่รู้จะเป็นใครและยินดีกับสาวๆด้วยนะ อัปเดต BLACKPINK มีผู้ติดตามบน YouTube มากกว่า แปดสิบสอง ล้านคนแล้วสุดมากปีหน้า หนึ่งร้อย เอ็ม มาแน่พวกเขาเป็นศิลปินเพลงวงแรกและวงเดียวที่บรรลุถึงเป้าหมายนี้ในประวัติศาสตร์ยอด YouTube BLACKPINK และ ไอ จี Lisa ถึง หนึ่งร้อย ล้านเร็วๆนะคะ BLACKPINK in your area แม่ค้าอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้ว